มึงหยามกู แล้วกูจะเอาหน้าไปสู้ใคร
พวกเอ็งเป็นใคร ต้องการอะไร พวกเอ็งเป็นโจรบ้านไหน
คนอย่างเอง ต้องตายทรมาน
ปล่อยกู มึงจะทำอะไรวะปล่อยกู ปล่อยไอ้พวกหมาหมูปล่อยกูสิวะปล่อย ช่วยข้าด้วย ปล่อย พวกเวรปล่อยกูสิวะ ปล่อย ไอ้เด่น ไอ้เด่นเว้ย ไอ้เด่น เอ็งอยู่ไหนวะ ไอ้เด่น ช่วยด้วย ช่วยด้วย เวรปล่อยกูสิวะปล่อย ปล่อย
กูจะส่งวิญญาณมึงไปอยู่กับพ่อแม่มึง มึงจะได้ไม่เป็นลูกกำพร้า ไอ้ปิน
ปล่อยกู
อีกเดี๋ยวมันก็สิ้นใจ